ที่ตำรวจไปจับแก๊งชายฉกรรจ์ที่อ้างเป็นทหารและเป็นตำรวจนำหมายค้นปลอมเนี่ยบุกเข้าไปค้นบ้านที่เป็นนักธุรกิจชาวจีนนะครับแล้วก็ไปเอาเงินเข้าไปเนี่ย3,100,000 บาทอันนี้เป็นภาพจากก้ล้องวงจรปิดคุณผู้ชมครับในบ้านของผู้เสียหาย
โอ
11 เมษายนที่ผ่านมามีผู้ชาย 4 คนแอบอ้างบอกเป็นเจ้าหน้าที่กอรมนแล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามนำหมายค้นแต่ว่าเป็นหมายค้นปลอมนะ
ตอนนี้ออกมาแล้ว ตรงเนี้ยถือถุงเนี่ยเงินอยู่ในนี้ตรงนั้นมี3 ล้านกับตรงเนี้ยถือถุงเนี่ยเงินอยู่ในนี้ตรงนั้นมี3 ล้านกับ 100,000
เข้าไปค้นบ้านพักนักธุรกิจชาวจีนแล้วก็อ้างบอกว่าเนี่ยทำผิดฐานยักยอก ก็เลย นำทรัพย์สินที่อ้างว่าเกี่ยวข้องกับการทำผิดนะเป็นเงินนะ 3,100,000บาทแล้วก็นำตัวนักธุรกิจคนนี้ขึ้นรถ
เขาเรียกผมไป 3ล้านแต่ว่าอีก 100,000เขาก็ขอให้ลูกน้องเขา แล้วตอนนี้ออกแล้วเขาได้เงินแล้ว
บอกว่าเดี๋ยวจะพาไปสอบปากคำแต่ทีนี้ปรากฏว่าพอขับรถไปถึงปากซอยบ้าน
แล้วก็ ให้ผมออกไปด้วยว่าเขาจะพาไปพบนายเขาปรากฏว่าออกจากหมู่บ้านไปแค่นิดเดียวเขาก็ให้ผม
ก็ให้เขาลงนะให้ผู้เสียหายเนี่ยลงจากรถ แต่ทรัพย์สินไม่คืนให้
อ้าว
ทีนี้ต่อมาผู้เสียหายก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจให้ติดตามจับกุมตัวกลุ่มผู้ต้องหานะครับจากการไปตรวจสอบก็ไม่พบว่าชายฉกรรจ์ดังกล่าวเป็นทหารหรือว่าตำรวจจริงๆนะทีนี้ก็เลยไปสืบทราบแหล่งกบดานนำกำลังเข้าไปจับกุมใน 3 จุดคนแรกก็คือนายยะฝาดอายุ 59 ปีไปจับกุมตัวได้ที่สวนยางพาราที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาคนที่ 2 และคนที่ 3 ก็คือนายธนพัฒน์อายุ 26 ปีและนายธนมงคลอายุ 38 ปีจับได้ที่ย่านบางกอกน้อยที่กรุงเทพนี่แหละนะครับส่วนอีกคนเดี๋ยวอยู่ระหว่างการติดตามจับกุมตัวทางด้านพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่าผู้ต้องหาเนี่ยจะเลือกเหยื่อที่เป็นนักธุรกิจชาวจีนที่มีฐานะดีซึ่งผู้เสียหายรายนี้เนี่ยนะครับเป็นคนจีนที่เข้ามาทำธุรกิจในไทยแต่ว่าเขาไม่ได้เป็นจีนเทาอะไรนะฮะเข้ามาทำธุรกิจอย่างถูกต้องตามกฎหมายเลยขณะที่ผู้ต้องหาเองก็รับสารภาพบอกว่าก่อเหตุครั้งแรกแต่ถามว่าตำรวจเชื่อไหมตำรวจบอกว่าไม่เชื่อนะครับก็คาดว่าน่าจะมีผู้เสียหายมากกว่านี้เพราะว่าดูจากพฤติการแล้วเนี่ยมีการวางแผน
ค่ะ
มีการปลอมแปลงหมายค้นมีการสวมใส่เสื้อผ้าของเจ้าหน้าที่แล้วแก๊งนี้ก็คือไม่ปกติเราก็จะเห็นจีนทำจีนบ้างอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะแต่เขาบอกว่าแก๊งนี้ผู้ก่อเหตุเป็นไทยเลยนะครับ แล้วก็ไปตรวจสอบก็ยังไม่พบประวัติว่าเคยก่อเหตุมาก่อนแล้วก็ไม่ได้มีอาชีพเป็นหลักแหล่งแล้วก็ยังเชื่อว่าน่าจะมีคนบงการอยู่เบื้องหลังด้วยแต่ก็ยังไม่พบว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะฮะเรื่องนี้นะครับ